GoNoGuide Daily พูดคุยไปเรื่อย ไม่เกี่ยงหัวข้อ ประเดิมวิดีโอที่1ไม่ได้เน้นเจาะจงเรื่องอะไรมากเป็นพิเศษ บางทีดูหาข่าวอะไรไปแล้วปุ๊บมันมีบางหัวข้อที่บางทีก็อยากจะพูดแต่ว่าไม่รู้คนจะสนใจกันหรือเปล่า หรือว่าบางทีอาจจะเป็นอื่นๆอีกมากมาย ถามตอบหรือว่าอ่านคอมเมนต์ของทุกคนหรืออะไรก็ว่ากันไปไม่ได้เกี่ยงว่าจะต้องเป็นอะไร แล้วตอนนี้เราก็มีความสงสัยอยู่นิดนึงว่า อยากรู้ว่าเพื่อนๆที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยตอนมาอยู่กันได้อย่างไร หรือว่ามาใช้ชีวิตแล้วเป็นยังไง สมหวังผิดหวังหรืออะไรยังไงไหม เมื่อเทียบกับการใช้ชีวิตที่บ้านเกิดหรืออะไรก็แชร์กันได้นะครับ แต่ส่วนตัวของพวกเราเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่อิตาลีที่อยู่ใกล้ๆเมืองใกล้ๆมิลาน แล้วก็มาอิตาลีกันได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว แต่ที่แปลกใจอยู่นิดนึงคือมาอิตาลีแล้วกลับไม่ค่อยได้กินพิซซ่าเท่าไหร่ <laughs> คือมันไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีแต่ว่าที่พักของเรานี่คือทั้งสองที่เลยนี่เป็นที่ที่สองแล้ว ก็ดันไม่มีเตาอบซะอย่างนั้นแหละ ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสอบพิซซ่ากันเลย แล้วก็ที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคือพอมาถึงอิตาลีแล้วกลับไม่ค่อยมีคนชื่อมาริโอแฮะ แปลก <laughs> มีอย่าง host ของ Airbnb ที่เรามาอยู่ด้วยตอนนี้เขาก็มีลูกชื่อมัตเทโอกับฟาบิโอใช่ไหมเราก็เลยลืมถามเขาว่าอ้าวแล้วมาริโอล่ะอยู่ไหน ไม่เห็นตั้งชื่อมาริโอเลย แล้วก็ชอบที่นี่มากๆนะครับ เพราะว่ามีทะเลสาบแมกกิโอเล่ที่สวยงามมากๆ แล้วก็เราก็เพิ่งจะไป ข้ามฝั่งกันมา คือเรียกได้ว่ามันอยู่ใกล้สวิสไงก็โอ้วิวสวยไม่แพ้กันเลย แต่ก็ตอนนี้เสียดายที่ใกล้ถึงเวลากลับแล้วก็คือกลับตอนกลางเดือนมิถุนายนนะ ไม่อยากกลับเลยนะ ก็อยากจะอยู่อีกนานๆ แล้วก็อยากเที่ยวไปเรื่อย สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้พูดก่อนที่จะมีการประชุมว่าตกลงว่า 1 พฤษภาคมนี้ตกลงจะยังไง จะเปิดประเทศ หมายถึงว่าจะเลิก Test and Go ไหมหรือยังไงครับ ก็เดี๋ยววันที่ 22 นี้คงได้รู้กัน หรือถ้าเกิดใครรู้ก่อนก็มาพิมพ์บอกได้ในคอมเมนต์ เพราะว่ากว่าออฟจะตื่นเนี่ยก็ คงจะเป็นเวลาบ่ายๆของที่เมืองไทยแล้วอะ บรรยากาศช่วงนี้ก็คือมีการเรียกร้องกันหนาหูมากของเอกชนเอ่ยอะไรเอ่ย แม้แต่หน่วยงานภาครัฐก็อยากจะหลายหน่วยงานก็เสนอว่าจะยกเลิก Test and Go นะ แต่ว่า Thailand Pass นี่ยังไม่ยอมยกเลิกสักทีหนึ่งอย่างมีข่าวหนึ่งก็บอกว่าหลายประเทศเริ่มทยอยเปิดประเทศเดินหน้าอยู่กับโควิดแล้ว ถึงเวลาที่รัฐบาลต้องหารือเพื่อเดินหน้าเศรษฐกิจก่อนที่ทุกภาคส่วนจะอยู่ในภาวะวิกฤตไปมากกว่านี้ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าแล้วถ้าเกิดว่าจบจากเรื่องของโควิดแล้วเนี่ยต่อไปก็คือโลกนี้คงต้องกลับไปอยู่ในภาวะปกติแล้วใช่ไหม แล้วจะเป็นยังไงกันต่อนะมันเราอยู่กับโควิดกันมานานแล้วอะเราจำไม่ได้แล้วก่อนโควิดมันเป็นยังไงเนี่ยลืมไปหมดแล้วรู้แต่ว่าโควิดเนี่ยจะต้องอะไรอะไรก็โควิดโควิดโควิดกันไปหมดเลยในข่าวก็บอกว่า หลายประเทศทั่วโลกเนี่ย เดินหน้าอยู่ร่วมกับโควิดอย่างจริงจังแล้วนะบางประเทศยกเลิกใส่หน้ากากอนามัยพร้อมเดินหน้าอยู่ร่วมกับโควิดแล้วซึ่งไทยแลนด์เองก็คงจะมีการประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นในเดือนกรกฎาคม แต่เอกชนเขาอยากจะให้เลิกเร็วกว่านั้นแล้วตกลงว่าประชุมกันมาแล้วจะอย่างไรจะยกเลิกหมดไหมหรือจะยังคง บางอย่างอยู่ ทีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้เกี่ยงหัวข้อฉะนั้นบางอันที่อ๊อฟสนใจแต่อ๊อฟไม่รู้จะเอามาพูดเป็นหัวข้อหลักดีไหมก็อย่างอันนี้นะครับเขาบอกว่า ควีนของอังกฤษเนี่ยทรงมีรายได้มาจากทางไหนบ้าง เขาบอกว่าควีนของอังกฤษทรงได้รับการถวายเงินรายได้ปีละ1ครั้งจากรัฐบาลไม่ใช่เงินเดือนนะเงินปี <laughs> เป็นเงินปีอ๋อเรียกว่าเงินปีจริงๆด้วยเงินปีส่วนพระมหากษัตริย์ ปีที่แล้วเงินปีส่วนพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ที่ประมาณ 3,800 ล้านบาทหรือประมาณ86ล้านปอนด์ มันก็เยอะแหละสำหรับคนทั่วไปแต่ว่าดูแล้วก็ไม่ได้เยอะสำหรับคนที่เป็นถึงระดับควีนนะเอาว่า แล้วไม่ใช่ว่าโอ้โหควีนนี่คือได้รายได้มาแล้วปุ๊บก็คือเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะคือเขามีทรัพย์สมบัติอยู่ใช่ไหมเขาก็ต้องเอาไปเนี่ยในนี้บอกว่าไปทำนุบำรุงพระราชวังบักกิงแฮมเซนต์เจมส์เคนซิงตันนี่อยู่ลอนดอนทั้งนั้นเลยลงรถพระที่นั่งพระราชวังวินเซอร์แค่หมดไปกับค่าบำรุงเหมือนไปต่อเติมไปทำความสะอาดบำรุงรักษาบ้านเนี่ยก็ใช้ไปปีละ 2,300 ล้านเลย แต่นี้ก็บอกว่าไม่ใช่แค่ควีนนี่เขามีรัฐบาลมาถวายอย่างเดียวนะสังเกตว่าเวลาเราไปพระราชวังต่างๆเนี่ยเขาก็มีการเก็บค่าเข้าใช่ไหมบักกิงแฮมหรือวังอื่นๆในยุโรปเนี่ยคือมีการเก็บค่าเข้าใช่ไหมส่วนนั้นก็คือถือเป็นรายได้ที่วนกลับมาเช่นเดียวกันก็คือมีการถวายเงินเข้าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วสำนักงานทรัพย์สินก็ไปมีรายได้จากการที่มีคนมาเข้าชมสถานที่อีก ก็คือมีรายได้มากกว่าที่บอกแน่นอน แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งนะครับเขาบอกว่าควีนของอังกฤษเนี่ยตอนนี้อายุ96แล้วนะครับเขาบอกว่าเคล็ดลับที่อายุยืนเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากพระอารมณ์ขันของพระองค์นั่นเอง คือเหมือนกับว่า อยู่ในตำแหน่งเนี่ยจริงๆก็น่าจะเป็นอะไรที่สถานภาพที่เครียดต้องเคร่งขรึมใช่ไหมต้องดำรงสถานะเป็นควีนอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือพระอารมณ์ขันเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ควีนมีพระชนมายุยืนยาวเกือบ1ศตวรรษแล้วการได้หัวเราะกับทุกเรื่องเป็นเทคนิคสำคัญในการมีชีวิตอยู่ฉะนั้นพวกเราก็จะต้องปรับตัวให้ เป็นคนมีอารมณ์ขันนะเนาะ <laughs> โดยเฉพาะตัวอ๊อฟเองเป็นคนเครียดฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวถ้าอ๊อฟอยากจะอายุยืนยาวเขาบอกว่าพระอารมณ์ขันชั้นยอดของควีนเป็นช่องทางระบายความเครียดจากการเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบมากมาย ยังต้องวางพระพักตร์ทำสีหน้านิ่งเฉยตลอดเวลาเหมือนแบบเวลาออกสู่ที่สาธารณะก็ต้องทำหน้าเฉยๆ อันนี้เขาบอกว่ามีวันฝนตกปรอยๆวันหนึ่งควีนได้เสด็จออกไปเดินเล่นที่ด้านนอกของปราสาทบัลมอรัลโดยมีราชองครักษ์ยืนอยู่ห่างๆแล้วก็มีนักท่องเที่ยวอเมริกันนึกว่าพระองค์เป็นคุณยายทั่วไป <laughs> <laughs> เหมือนประมาณว่าเข้าไปทักอะไรอย่างเงี้ยนะตลกดี คือไม่รู้ว่าคนนี้คือควีนอ่ะก็คือมีนักท่องเที่ยวเข้ามา นึกว่าควีนเป็นคุณยาย ประชาชนธรรมดาก็เลยเดินเข้าไปถามคุณยายว่าเคยได้พบกับควีนตัวจริงหรือไม่ควีนก็ตอบว่าไม่เคยหรอกแต่คนนั้นเขาเคยเจออยู่แล้วก็ชี้ไปที่ราชองครักษ์ที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็แปลกดีนะที่นักท่องเที่ยวธรรมดาจะมีโอกาสได้มาแบบเดินเฉียดกับควีนได้โดยที่ไม่ได้มีคนล้อมหน้าล้อมหลังเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วมีอีกอันนึงก็คือ เหมือนกับว่าเป็นการเสด็จส่วนพระองค์คือแอบไปเงียบๆโดยที่ไม่บอกใครอย่างเงี้ยส่งเข้าไปในร้านขายของแห่งหนึ่งพนักงานได้ทักว่าคุณดูเหมือนควีนจังเลย พระองค์ก็เลยตอบว่าได้ยินอย่างนี้ค่อยเบาใจหน่อยโอ้โหโคตรเลย แล้วก็มีหัวข้อนี้นะครับเขาบอกว่าทำไมรถไฟของยุโรปถึงไม่ popular เหมือนอย่างที่มันควรจะเป็น นี่คือเหตุผลว่าทำไม เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ารถไฟยุโรปไม่ popular เพราะว่าเราก็มีแต่ส่วนตัวก็มีแต่บ่นเรื่องของประเทศตัวเองเนี่ยที่การเดินทางไม่สะดวกใช่ไหมรถไฟยุโรปเนี่ยเขาก็มีแบบว่าโอ้โหไปทุกเมืองเลยอะไรเงี้ยทำไมหัวข้อนี้เขาถึงบอกว่ารถไฟยุโรปไม่ popular แต่ที่ออฟรู้อย่างหนึ่งก็คือบางประเทศมันแพงเกินไปอย่างของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแพงเกินไปแล้วก็ของฝรั่งเศสก็แพงเกินไปประเทศที่ออฟมองว่าโอเคก็คืออย่างเยอรมนีเพราะว่าเขามีตั๋วรัฐหมายความว่าถ้าเราเดินทางภายในรัฐเดียวกันเนี่ยเหมือนเป็นตั๋ววันน่ะก็คือเหมือนกับแบบเป็น limit ไว้แล้วอะว่าเราจะจ่ายวันหนึ่งไม่เกินเท่านี้ก็คืออยู่ที่ประมาณพันต้นๆต่อให้เราไปไกลไปลงกี่สถานีก็คือจ่ายไม่เกินเท่านี้ ซึ่งมันโอเคมากๆแล้วก็ลงไปอีกก็น่าจะเป็นอิตาลีซึ่งไม่ได้มีตั๋วรัฐตั๋ววันใดๆเลยแต่ว่าค่ารถไฟก็ไม่ได้แพงมากแต่ฝรั่งเศสเนี่ยประมาณว่าพอไปถึงไม่น่าทำไมคนไทยถึงไม่ค่อยได้เดินทางไกลๆในฝรั่งเศสเพราะว่าส่วนใหญ่จะมาแต่ปารีสเพราะว่าค่ารถไฟมันแพงนี่ไงสวิสก็ค่ารถไฟแพงถึงขั้นต้องมี pass เลยนะ Swiss Pass หรือว่า pass ที่ลดราคาครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วประเทศที่เพื่อนๆอยู่ค่ารถไฟเป็นยังไงครับหรือได้ใช้บริการรถไฟกันบ่อยไหม ในหัวข้อนี้เขาพูดจริงๆด้วยนะการซื้อรถไฟในยุโรปเนี่ยต้องจ่ายในราคาที่ nightmare น่ากลัวมากเลย ของอังกฤษก็ใช่รถไฟก็แพงดีนะที่มีรถบัสบางทีเราก็ขึ้นบัสนะยุโรปนี่ก็มี FlixBus ใช่ไหมซึ่งลดค่าใช้จ่ายเราไปเยอะมากกลายเป็นว่าการได้นั่งรถไฟนี่กลับกลายเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงสำหรับบางประเทศ คือเขาบอกเหมือนกับว่าไอ ราคาเครื่องบินบางทีมันอาจจะโอเคกว่าซะอีก หมายถึงว่าถ้าเกิดเดินทางแบบข้ามประเทศนะบางทีนั่งเครื่องบินจะเร็วกว่าแล้วก็ราคาก็ไม่ได้ต่างกับนั่งรถไฟมากกลับกลายเป็นอย่างนั้นน่ะจริงๆรถไฟเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่ถูกนะเพราะว่ามันต้องบริการประชาชนให้เขาเดินทางกันได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมบางประเทศกลับกลายเป็นราคาแพงก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนตั้งใจจะหากำไรเป็นหลักซะมากกว่าที่จะ อำนวยความสะดวกในการเดินทางทั้งที่รถไฟเนี่ยเป็นกิจการของรัฐแท้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยสังเกตนะว่าเราก็นึกว่าทุกคนจะเดินทางในยุโรปจะเดินทางด้วยรถไฟกันหมดแต่ว่าพอหลังๆเราสังเกตว่าเอ๊ะคนขับรถก็เยอะนะในนี้บอกว่ามีแค่ 7% เท่านั้นเองที่เดินทาง ในยุโรปด้วยรถไฟ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างมาก แล้วที่เหลือเขาเดินทางด้วยอะไรอ่ะ มันเหมือนกับว่าคนยุโรปเนี่ยเขาเข้าใจผิด เขานึกว่าซื้อตั๋วรถไฟมันแพง เขาบอกว่าความเป็นจริงคือมันจะประหยัดไปได้ถึง 37% แทนที่จะขึ้นเครื่องบิน ก็ต้องแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนมั้ง เพราะว่าถ้าถูกกว่ากัน 37% แต่ว่าถ้าขึ้นเครื่องบินแบบเครื่องบิน domestic ภายในยุโรปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเร็วกว่ามากแบบแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย แล้วมาเสียเวลาอยู่บนรถไฟเป็นวันๆนี่ คือใครจะรู้นะว่าบางทีเดินทางแค่จากขวาสุดของประเทศไปซ้ายสุดของประเทศเนี่ย ก็ฟาดไป 7-8 ชั่วโมงได้เหมือนกัน ฉะนั้นก็ถ้าเกิดขึ้นเครื่องบินแล้วมันเร็วกว่ามาก แต่ว่าแพงกว่าไม่เท่าไหร่ก็น่าสนใจกว่านะ เอาเป็นว่าก็คือมันแพงกว่าที่มันควรจะเป็นนะ ที่แน่ๆคือแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราคิดจะข้ามประเทศเนี่ย ถึงแม้ว่ายุโรปจะเดินทางกันได้อย่างอิสระ ถ้าเราคิดจะข้ามประเทศเนี่ย โดยมากแล้วรถไฟในการข้ามประเทศก็มักจะราคาแพงขึ้นอีกระดับหนึ่งด้วยซ้ำ ก็เลยกลายเป็นว่าดีที่สุดคือท่องเที่ยวอยู่ภายในระยะใกล้ๆเนี่ยก็จะประหยัดมากที่สุดนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเดินทางข้ามประเทศกันบ่อยๆเนี่ย ก็ถ้าไม่ใช่ซื้อพาสต่างๆ ซึ่งใช้ได้แค่ไม่กี่วันเนี่ยก็คงต้องจ่ายราคาแพงมากแน่นอน แล้วก็มีอันนึงที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับ บางวิดีโอเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ที่เอาพูดว่าทำงานอาทิตย์ละ4วันทำแค่ปีละ6เดือน มีประเทศไหนยอมรับบ้าง ถ้าพูดถึงว่าคืออาทิตย์หนึ่ง7วันแต่ทำงานแค่4วันเนี่ย ก็คือเท่ากับอีก3วันไม่ได้ทำใช่ไหมมันดูเหมือนว่าทำงานน้อยจังเลยทำงานแค่ปีละ6เดือนเองเหรอปีละ6เดือนคือหมายความว่าถ้าเราทำอาทิตย์ละ4วันก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งจะมีวันที่เราไม่ได้ทำงานอยู่12วันแล้วคูณ12เดือนไปก็คือ144วันก็ประมาณ4เดือนครึ่งโดยประมาณใช่ไหมแล้วก็รวมกับวันหยุดที่ถ้าคนที่ทำงานที่ยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาก็คงจะมีวันหยุดอยู่พอสมควรอยู่แล้วคือรวมกับวันหยุดที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วมันก็เลยประมาณ6เดือนนี่ไงใช่ไหมก็เลยมีหลายคนให้มาให้คอมเมนต์ถึงประสบการณ์ตัวเองนะครับก็เลยอยากจะเอามาอ่านนิดนึงทำงานน้อยลงไม่ลดเงินเดือนจริงหรือทำได้ยังไง นี่นะครับ work and play productivity freelance ก็ประมาณนี้แหละค่ะถ้าทำงานเป็นโปรเจกต์งานที่คนทั่วไปใช้เวลาประมาณเฉลี่ย7วันแต่เราทำเสร็จใน 3-4 วันนี่ไงคือที่ทำเหลือ4วันได้เพราะว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้นจำนวนงานไม่ได้น้อยลงนะครับแต่ว่าทำงานได้เก่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ดีนะนอกจากมีวันหยุดเพิ่มแล้วยังลดค่าใช้จ่ายของทั้งพนักงานและบริษัทด้วยลดค่าเดินทางลงอีกแล้วก็ไม่ต้องไปกินข้าวนอกบ้านบริษัทก็อาจจะลดค่าใช้จ่ายเพราะไม่ต้องเปิดออฟฟิศไป1วันต่อสัปดาห์ของเดิมคงจะเปิด5วันพอลดเหลือ4วันปุ๊บเปิด4วันนานขึ้นหมายถึงว่าวันที่เปิดน่ะก็เปิดนานขึ้นของเดิมอาจจะเลิกงาน4โมง5โมงก็กลายเป็น6โมง1ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยต้นทุนลดค่าใช้จ่ายครับบริษัทเขาก็ได้ลดค่าใช้จ่ายพนักงานก็ happy ไม่ต้องมาทำงานทุกวัน เนเธอร์แลนด์มีค่ะน้าคนที่รู้จักทำงานเฉพาะหน้าหนาว6เดือน คือทำงาน6เดือนเต็มตอนหน้าหนาวทำ5วันต่อสัปดาห์แล้วหยุด 3-6 เดือนเพื่อกลับเมืองไทยค่ะแบบนี้ contract 0ชั่วโมงคือทำงานก็จ่ายไม่ทำงานก็ไม่จ่าย ก็คือ6เดือนที่กลับมาก็ไม่ได้มีรายได้แต่6เดือนที่ทำก็คือจ่ายเต็มที่ คือตอนที่จ่ายเนี่ยเขาทำงานจริงจังมากนะคะไม่คุยทำงานอย่างเดียวพอถึงเวลาเบรกก็ให้เบรกแค่ 15-30 นาทีเท่านั้นไม่ยืดยาวส่วนตัวเราเองสัญญาการทำงานแบบ0ชั่วโมงเหมือนกันถ้าวันไหนไม่ได้ไปก็ไม่ได้เงินก็คือเราทำแค่3วันต่ออาทิตย์ค่ะสบายๆอาทิตย์ละไม่เกิน20ชั่วโมงโอ้อยากทำเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ไม่ผูกมัดก็เป็นเงินไทยราวๆ 36,000 ต่อเดือนคนทำงานต่างประเทศเขาจริงจังซีเรียสมากถ้าพักก็พักจริงๆไม่ทำงานเลยเมื่อก่อนเราทำ2วันต่อสัปดาห์เองค่ะที่เนเธอร์แลนด์คุณจะทำกี่วันก็ได้แต่ห้ามเกิน 5-6 วันต่อสัปดาห์ แต่นี้บอกว่าแต่ประเทศไทยเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเคยเจอไหมเพื่อนร่วมงานลาออกไปคนหนึ่งบริษัทก็ไม่รับคนใหม่สักทีแต่เอางานมาให้คนที่อยู่เดิมทำแบบว่าทำแทนไปก่อนนะเงินเดือนก็เท่าเดิมแต่งานเพิ่มอีกเท่าตัวอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีงานเพิ่มแต่เงินเดือนไม่เพิ่มไม่ดีอันนั้นคือเขาทำเท่าเดิมแต่แค่ ระยะเวลาหมายถึงว่าจำนวนที่ต้องมานั่งทำงานต่อวันน้อยลงคือแต่จำนวนงานเท่าเดิมแต่อันนี้งานเพิ่มขึ้นแต่ได้เท่าเดิมไม่ดี มีหลายประเทศทั้งอเมริกายุโรปเขาทำกันจริงจังไม่ใช่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามเขาทำเป็นจริงเป็นเรื่องจริง ทำงานโรงงานขนมปังที่สวีเดนเดือนละ12วันค่ะ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เงินมากกว่าคนทำงานจันทร์ถึงศุกร์อีกสักคนนะครับเราอยู่นอร์เวย์มา17ปีแล้วสามีทำงานแท่นขุดเจาะน้ำมันทำงาน2อาทิตย์หยุด1เดือนส่วนตัวเราทำงานโรงแรมทำเริ่มมีนาถึงกันยาเท่านั้นอาทิตย์ละ5วันหลังจากนั้นหยุดยาวหลายเดือนกลับเมืองไทยอ๋อมีหน้าล่ะที่หลายๆคนบ่นกันอยากจะกลับอยากจะกลับก็คือมันก็เป็นช่วงตรงกับวันหยุดด้วยใช่ไหมถ้าพ้นช่วงนี้ก็ไม่ได้กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกเราจะกลับเมืองไทยปีละ2ครั้งตั้งแต่โควิดมาเนี่ยยังไม่ได้กลับเลย ก็รำคาญจริงๆเรื่องที่จะลงทะเบียนเข้าประเทศตัวเอง ก็มันยุ่งยากแล้วก็เลยเที่ยวทางยุโรปเนี่ยสบายกว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาฟังหัวข้อพูดไปเรื่อยของออฟนะครับถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นหรือว่าอยากจะถามอะไรนะครับถามอะไรก็ได้นะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลยขอบคุณที่รับฟังนะครับ